บ้านอยู่ตรงนี้หรือไง
ครับผม
นี่คือปลาคัง อันนี้คือปลาคังลวกจิ้มก็ได้นะ
ได้ครับต้มยำก็ได้ครับ
ลวกจิ้ม ต้มยำก็ได้ ทำอะไรได้มั่ง
ก็ ทอดน้ำปลาก็ได้
ถ้า
ทอดน้ำปลาได้แล้วก็แกงป่าต้มยำลวกจิ้ม
ดังๆหน่อยนะ
<laughs> แกงป่าต้มยำแล้วก็ลวกจิ้มแล้วก็ ผัดกะเหรี่ยง น้ำตก น้ำตกปลาคังนะครับ
ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้หลายเมนูครับ
ก็วันนี้ มาขายวันแรก
วันแรกครับผมวันแรกของงานครับ
เหรอ
อันนี้เป็นเมนูผัดเผ็ดไก่บ้านนะครับ
เมนูผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดไก่บ้านผมก็จะ สวัสดีครับ รสชาติจะเข้มข้นนิดเพราะว่าพริกแกงผม ทำเองฮะไม่ใช่พริกแกงตลาดเป็นสูตรเฉพาะครับ
ทำเอง อันนี้ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดไก่
ผัดเผ็ดไก่บ้าน
ครับผม
ขายยังไงอันเนี้ย
50 บาทครับผม
ถุง 50 บาท
ครับผม ไม่มีผักผสมนะไก่
มีไก่ล้วน
ครับผม
ๆงานอด
มาเข้าโอท็อปในส่วนของอาหาร
ก็อาหารเชฟชวนชิม
ป่าเนี่ยเชลชวนชิมเนี่ยผมเพิ่งได้1 ปีเต็ม
ปีเต็มใช่ไหม
ครับผม
แต่ก่อนทำอยู่ที่ใด
เมื่อก่อนเปิดร้านแล้วก็ หยุด แล้วก็กลับมาลองทำพริกแกงดูเสร็จแล้ว ก็ ทำโชว์อ่ะ เพื่อที่จะโฆษณาพริกแกงก็
ได้ผลสำเร็จ
ก็ผลสำเร็จก็กลายเป็นว่าผมก็ต้องมา แกง อยู่เรื่อยๆครับเลยไม่ได้ทำเป็น พริกแกงมันเป็นเรื่องเป็นราวครับ
อ๋อ คุยไปด้วยคุยไปด้วย ทำไปด้วยคุยไปด้วย
ก็มีงานอยู่เรื่อยๆก็ต้องออกงานอยู่
เฉพาะงาน
ก็คือเฉพาะงาน
ปลาอย่าง
ปลาคังครับผม
เฉพาะงานโอท็อปนะ
ก็
หรือว่างาน
งานอื่นก็ไป
งานอื่นก็ไปใช่ไหม
ไปครับผมแต่ยังไม่ได้เปิดหน้าร้าน
ดีใจไหมได้เข้ามาอยู่ใน
ก็ภูมิใจครับเพราะว่าผม ส่วนหนึ่ง ได้เหมือนว่า ประสบผลสำเร็จ ไประดับหนึ่งแล้ว
ระดับหนึ่ง
ที่ได้เข้ามา
ใน
โอท็อปครับ
แล้วเขาจัดให้กี่ดาวอ่ะหรือว่าไม่มีดาว
ตอนชวนชิมนี่เขาไม่ได้จัดดาว
ไม่ได้จัดดาว
เพราะว่าถ้าเกิดผมทำพริกแกงเมื่อไรผมก็คงที่ทำพริกแกงเป็นทางการเมื่อไรผมคงต้อง
คือเอามาเขามาเสริมมันนะ
ครับผม
มาเสริมแต่ว่าสะอาดปลอดภัย
ครับผม
ปลาคัง
ครับผม ครับผม
นี่มันมีแต่แกงปลา
ต้มยำก็มีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตัวผู้ดีไหมไอ้ตัวเมียดี
ตัวเมีย ยังไม่ได้ครับผม ตัวก็โล200 กว่าบาท
โลละ200
เมื่อกี้แกเอา
โล200ตัวกิโลตัวมัน10 โลแล้วเนี่ย
10 โลก็พัน
อันนี้100ครับ
ตัวละโลละ200
ไซส์นี้ต้องมี2 ปีกว่า รสชาติดั้งเดิมนะครับ
แสดงว่าเขา
เห็นอยู่ตรงนู้นร้านก็เอา อร่อยสักน้ำไงน้ำปลามันหายาก
ก็ได้แต่มีตอนนี้ที่สับแล้ว โลละ150ก็จริงๆแล้วแกงป่าผม อาหารของผมนี่ปลาคังราคา60 บาทถือว่า
โอเคนะ ดังๆหน่อย
เกษมเหมือนพันครับ แล้วก็
เป็นคนที่ไหน
เป็นคนสิงห์บุรีครับผม
สิงห์บุรีมองกล้องด้วยนะ
ครับผม
ทำธุรกิจนี้มา นานแล้วยัง ก่อนจะมาทำเนี่ย
ก่อนจะมาทำนี่ก็ทำอย่างอื่นมาก่อนนะครับ
แต่ก่อนทำอะไร
ก็หลายอย่างก็ไม่ได้ค่อยประสบผลสำเร็จเท่าไหร่ เพราะว่า ช่วงนั้นก็ยัง วัยรุ่นอยู่ แล้วก็ เที่ยวแล้วก็ ไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ก็เลย ชอบทานอาหารแวะตรงนั้นตรงไหนอร่อยก็จะแวะตรงนั้นร้านไหนดังก็จะแวะ
อ่า อ่า
ก็เลย เก็บประสบการณ์ ว่า แต่ก็ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งจะต้องมาทำไอ้แกงป่าอะไรนี่หรอกครับ
อืม
แต่เผอิญ ไปช่วยเพื่อนที่ร้านอาหาร
อืม
แล้วก็ได้ความรู้จากตรงนั้นมาส่วนหนึ่ง ก็เลย มาต่อยอดเอาว่าเราจะต้องทำยังไงให้มัน ไป ขาย ตามท้องตลาดได้
อืม แล้วใครเป็นแรงจูงใจให้แนะนำมาขายในงานโอท็อปนี้
ก็ วันนั้นมันมีอยู่วันหนึ่งผม เมื่อ ผมไปที่สนามหลวง2นะครับ
อืม
ก็คือ คุณป้าอยู่เขาขายที่โอท็อปเลยแหละเขาให้ไปเสริมบูธ ก็คือที่บูธเขาเนี่ยมันไม่เต็ม ผมก็เลยไป เสร็จแล้วก็ไปแกงป่านี่แหละครั้งแรกเลยครับตรงนั้น พอทำพริกแกงประสบก็คือคิดว่าตัวเองทำพริกแกงใช้ได้แล้วก็เลยลองไปดูครับ ก็ คิดอยู่พักนึงว่า จะไปรอดไหม แต่เผอิญ มันก็ เหมือนว่าดวงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไปเจอท่านผอ.วีรศักดิ์ใช่ไหมครับ เขาเห็นแล้วเขาได้กลิ่นแล้วเขาบอกว่า ขอชิมหน่อย ก็พอท่านชิมท่านก็ บอกว่าโอเคก็เลยให้ไปช่วยงานตรงนั้นตรงนี้ ก็เลยเป็นที่มา ของโอท็อปชวนชิมของผมนี่แหละก็ได้ขายมาเรื่อยๆเลยท่านก็เรียกตลอด
อืม
ก็ ตรงนั้นพอหลังจากนั้นผมก็รู้แล้วว่าผม ทำสำเร็จ แต่ก็ยังไม่ถึง 100% นะคือ พอทำได้ครับผม ถ้าสมมุติว่าจะทาน สั่งกลับบ้านเนี่ยผมจะต้องทำ เขาเรียกอะไรอ่ะให้มันเข้มข้นมากกว่าปกติ
อืม
เพราะว่าพอมันไปถึงบ้านแล้วเย็นแล้วเนี่ย ตัวของพริกแกงอะไรพวกนี้มันจะลดความเผ็ดลง แล้วมันก็จะพอดีแล้วก็เพิ่มเผื่อไว้ครับ
อืม อ๋อ
แต่ถ้าเกิดทานที่นี่ร้อนๆก็อย่าไปเผ็ดมากเพราะว่าความร้อนมันก็พออยู่แล้วเดี๋ยวมันพริกแกงมันก็เผ็ดก็จะทำให้ทั้งเผ็ดทั้งร้อนก็จะไม่ไหว
อืม อันนี้คือ อันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้คือพริกแกงครับผมนี่
พริกแกงนะพริกแกง
พริกแกงครับ พริกแกงผม
ทำเอง
ทำเองครับผม
อ่า
อันนี้เป็นสูตรเฉพาะของ ผม
เฉพาะแกงป่า
ครับผมแกงป่าอย่างเดียวเลยครับ ไปทำอย่างอื่นก็ไม่อร่อยครับ
มีพริกไทย
พริกไทยเครื่องเคียงก็จะเป็นพวกพริกไทยทั่วๆไปนะครับ
เครื่องเคียงพริกไทย พริกนี้ไม่ต้องตำ
ไม่ต้องตำครับ
พริกสดอ่ะพริกขี้หนูสดอ่ะไม่ต้องตำ
พริกสด ไม่ต้องตำครับ
ใช้สดๆอ๋ออย่าไปเคี้ยวก็แล้วกันเนาะ
ให้ สดๆครับให้มันหอมแค่นั้นเอง ครับผมถ้าเคี้ยวแล้ว มีปัญหาแน่ <laughs> ถ้าชอบทานเผ็ดก็เคี้ยวได้ถ้าคิดว่าเผ็ดไม่พอก็เคี้ยว
อ่า
ลูกโดดได้ครับผม
อ่า ก็ต้องบอกหรือเปล่าว่า พริกเป็นเม็ดเนี่ย ถ้าสมมติว่าพริกเป็นเม็ดเนี่ยอย่าไปเคี้ยวแล้วกันเนี่ยทำให้มันหอม
อ๋อ อ๋อผมถ้าเกิดลูกค้าถามส่วนมากเขาน่าจะรู้นะว่า เขาบอกเขาถามว่าใส่ไปแล้วไม่กลัวเผ็ดแล้วบอกว่า
อืม
อย่าไปเคี้ยวแค่นั้นเอง
เออ
ถ้าเกิดว่ากลัวว่าเผ็ดน้อยก็เคี้ยวได้ครับผม
อ่า ถ้าไม่จุใจนะยังไม่พอใจก็
ใช่ครับผม
อ่า สไปซี่อ่ะ
สไปซี่
<laughs> เผ็ดมาก
ครับ
เออ เออ เอาคนช่วยมั่ง เดี๋ยวจะไปตัด ลงใน
ก็สุดท้ายนี้ก็ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมมายืนตรงนี้ได้และได้ก็คงไม่พ้น กรมการพัฒนาชุมชน ของกระทรวงมหาดไทยนะครับเพราะว่า กรมนี้ได้ให้โอกาสแล้วก็ ตั้งแต่รากหญ้าขึ้นมาก็ทุกคนก็ได้โอกาสจากกรมพัฒนาชุมชนนี้ครับต้องขอขอบคุณมากครับ
อ่า
ผมครับ